Action
สวัสดีค่ะ ตามมากันดูทริปนี้ เรามาเจอกันที่ร้านอาหารเม็กซิกันนะคะ ชื่อว่า Sunrise Taco อาหารเด็ดคือทาโก้ค่ะ แต่ว่าเราไม่สั่งเลย เราสั่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะไม่ได้อ่ะ
อ่านไม่ออกภาษาอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
มันอ่านไม่ออกภาษาอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นภาษาเม็กซิกันไง
อ๋อไฮโซเนี่ย
ก็ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันราดด้วยชีส แล้วก็ซอส
เลยาทำไมทำกับพ่ออย่างเงี้ยคะ
ก็พ่ออ่ะ
<laughs>
จะชวนกินอาหารไทยพ่อก็ไม่กิน จะชวนกินเค้กพ่อก็ไม่กิน อาหารญี่ปุ่นพ่อก็ไม่กิน
อ๋อ
พ่อเสือกอยากกินอาหารเม็กซิกัน
เลยาพูดไม่พอนะคะหนูเนี่ย
เอาเหรอคะ พ่อดันอยากกินอาหารเม็กซิกันนะคะเลยาก็เลยต้องพามา
อืม
ครั้งแรกของเลยาเหมือนกันค่ะ
จริงป่ะ
จริง ร้านนี้นะคะ
เลยา
แนะนำโดยคุณไม้กิ่งพิโยมซึ่งเป็นน้องของเกดกิ่งพิโยม
อ๋อ อืมแล้วเลยาทำไมแก้มออกกันเนี่ย
เพราะว่าเลยากินผู้ชายเข้าไป เก็บไว้แก้มซ้ายหนึ่งคน แก้มขวาหนึ่งคนนะคะ ก็เลยตุงขนาดนี้
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มาซื้อของขวัญให้ตัวเอง เป็น iPhone 4
รอมากี่ชั่วโมงกันเนี่ย
รอมาครึ่งชั่วโมงกว่าได้แล้วค่ะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าคิวสักประมาณครึ่งชั่วโมงให้ขึ้นไปถามได้เลย เพราะว่ามันต้องกรอกข้อมูลแต่ว่าหิว
แรด
ก็เลยกินก่อน พ่อจะเลี้ยงไง
ใครบอกว่าจะเลี้ยงเนี่ย
<laughs> เอาพ่อไม่เลี้ยงเหรอออกได้ไหม
ไม่เลี้ยงเลี้ยง
เอาไม่เลี้ยงเหรอเซ็งเนี่ย
เลี้ยงไม่ได้วันนี้ช่วงนี้ จน
อ๋อยตัดภาพเลยพ่อตัดภาพเลยอ่ะ
ให้ดูบรรยากาศร้าน
จะได้ยินเสียงเหรอเนี่ย
ได้ยินอยู่แล้วไมค์มันใกล้นิดเดียวเอง
จริงเหรอ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับกันมาดูว่าอาหารที่เราสั่งเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันมาแล้ว เอามาแล้วตามมากันดูต่อ ยังไม่ได้สั่งคัด แนะนำด่วน
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
ของมึงอะ
หรอ อันนั้นมันเหมือนมันมีแป้งอ่ะ มันคือแป้งเหรอ
ไม่รู้
ค่ะ
ใช่ปะ
ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
น่าทานมาก
แต่มันมีชีสโอเคผ่าน นั่นไง ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของเราค่ะ
<laughs>
บังเอิญมีชีสเหมือนกัน ก็เลยเกือบจะกินแล้วเมื่อกี้
กูกะแล้วว่ามันแปลกๆเออ
เพราะมันต้องเป็นแป้งเนอะ แป้งม้วนๆ
ใช่มันแอบห่ออยู่ในไหนสักอย่าง
จริงๆแล้วหน้าตามันเหมือนในเนี้ยค่ะ
เหมือนเคบับ
ของ no KFC
เคบับ
KFC ที่มันจะเป็นรุ่นหนึ่งที่มันเป็นแป้งพันกับไก่ทอด
โลโลโล อืม
อันนี้เหมือนกันเลยค่ะ แต่มีชีสด้วย แล้วข้างในเป็นเนื้อ
จริงป่ะ
จริง ยังไม่ได้
อายไหมเมื่อกี้
นิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs>
ถ้ากินไปจะอายกว่านี้
กินไปก็ฟรีไง
ใจไม่ได้อยากกินข้าว
หรอ ดีดี
เราลากันไปก่อนดีไหมคะ
อ้าวก่อนจะลาพูดอะไรถึงเดอะแก๊งหน่อยเดี๋ยว
ก็ เมื่อไหร่เราจะเจอกันอีก ไม่รู้ อะไรวะ ไม่รู้กันเพิ่งจะเจอกันไหม เราจะได้จัด
ระบุเป็นตัวบุคคล
เอาใครเดีย
ก็ทุกคนแหละเดี๋ยวน้อยใจอีก
ระบุใครบ้างวะ เอาเป็นว่าทุกคน เจอกัน
<laughs>
ก็กูไม่รู้ว่าจะต้องระบุใคร
พูดจาว่าเพราะเลยยา
อ๋อ ฟ้าไม่รู้ว่าฟ้าต้องระบุใคร ใครรู้ตัวก็ช่วยส่งเสียงหน่อยอย่างนี้
โอเคค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ